เราซื้อหวยที่บ้านปลายถึงจิโอมิเตอร์เราก็ถูกเลย คือทุกคนวันนั้นที่ทุกคนถูกหวยกันเป็นวันที่ปายรันทดชีวิตมากเลย ตั้งแต่เดินลงจากรถตู้ใช่ไหมกระเป๋าเราก็ใหญ่ๆแล้ว แล้วก็ประตูบ้านมันเปิดไม่ได้เพราะไฟมันถูกตัดเราก็เลยปีนข้ามบ้านกระเป๋าก็วางไว้หน้าบ้านแหละไม่ต้องเข้าบ้านเอาแต่ตัวแล้วเข้าไปในบ้านก่อน ไปนอนอยู่บนเตียงร้อนก็ร้อนทีนี้เราก็เลยออกมานอนข้างนอกแล้วคราวนี้อยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปนอนร้านนวดก็ได้วะแล้วเราก็เลยชวนเขาไปนวด นวดเสร็จแล้วเราก็โทรถามเขา ไฟมาหรือยังครับโอ้ยเขากำลังจะออกไปติดแล้วครับแล้วงั้นเราไปเซ็นทรัลก่อน ก็เลยไปได้ลำโพงไปได้ของใช้มาพอกลับมา เขาก็ยังไม่มาติดให้อีก5 โมงเย็นผ่านไป5 โมงเย็นเสร็จปุ๊บเราก็เลยตัดสินใจโทรหาเขาเองเลย พี่ครับเมื่อไหร่จะมาติดให้ผมมาติดให้ผมแต่ครับผมอยู่แบบไม่มีไฟไม่ได้ผมก็นั่งตาละแมวอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ นั่งตาละ จนถึง6 โมงเย็น6 โมงเย็นปุ๊บมีคนทำอะไรไม่รู้อยู่แถวแถวหน้าบ้านก็แก้ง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  มีพี่เสื้อสีส้มปีนหน้าบ้านผมอยู่ บอกว่าโอ้ยขอบคุณมากครับพี่ โอ้ไม่เขาอย่างนี้แหละโอ้โหเขาบอกว่าเวลาทำการมันจะ5 โมงเย็นเป็นต้นไปเขาจะค่อยมาติดมิเตอร์ให้แต่เป็นวันที่แบบโอ้โหเราอยู่แบบไม่มีไฟอะแบตมี power bank อยู่บ้านประมาณ3 ก้อนหมดไปทั้ง3 ก้อนแล้ว ไม่มีไฟฟ้าใช้ ก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณการไฟฟ้าด้วยนะครับที่เมตตากรุณาผมมาติดมอยผมจะเกือบทุ่มหนึ่งเลย ขอบคุณมากพี่พิวขอบยินดีที่ถูกหวยด้วยนะครับโอเคจบ โอ้ใหญ่ยังเลย มา
ไม่ว่าจะเกิดอะไร
กล้องเราเป็นไงกล้องเราเป็นไง
ก็ตามฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอทุกอย่าง
กล้องใหญ่กล้องใหญ่กล้องใหญ่ เอาช่วยกันทำมาหากินครับช่วยกันทำมาหากิน
ต่อให้มันสลายอาทิตย์จะเลือนหายหันไปทางไหนก็เจอ
มาแล้วอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
รักไม่ต้องมีคำนิยาม
พี่อยากบอกไปว่าไม่ว่าความฝันจะคืออะไรพี่ยัง
รู้ไว้เพียงว่าฉันจะทำเพื่อเธอ
การที่พี่ยังได้มองเห็นปายจากมุมนี้มันคือความสุขที่พิเศษพี่จะยังคงรักปายไม่ว่าปายจะเป็นยังไงเพราะพี่มองปายคือน้องคนเดิมมีผิดบ้างมีถูกบ้างใช้ชีวิต
เวลาเปลี่ยนผัน แต่ฉันมันเสมอ รักคำเดียวให้เธอ ทั้งใจ
ชีวิตที่ต้องเรียนรู้ แต่เมื่อพวกพี่ใช้หัวใจมอง
ฉันไม่รู้
ที่อยากจะให้เด็กคนหนึ่งไม่ว่าจะเดินเส้นทางสายไหนพี่ยังจะคงหวังดีให้ไปเสมอนะ
ว่าวันพรุ่งนี้จะนานแค่ไหน ไม่มีอะไรน่าเสียดายทุกคำที่ร้องมันคือเหตุผล
พี่จะมีหน้าที่รักปายเองรูปนี้ตั้งใจทำมากทำมากเลยเป็นรูปมีป้ามีปายแล้วก็มีแม่
ของหัวใจฉันอ่อยพระจันทร์
แม่ทำไมตัวเตี้ยงเลย
ละลับรับแสงแต่ฉันจะไม่หายไป
ขอบคุณมากๆนะครับก็ขอบคุณพี่ดาด้ามากๆนะครับ
ยืนยันด้วยหัวใจ
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาเสมอนะครับอยู่กันด้วยใจอยู่ยังไงก็อยู่ได้นานเสมอนะครับขอบคุณพี่ดาด้าที่คอยส่งเสบียงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องคนนี้เมื่อวันก่อนๆก็ไปงานเหมือนกันนะครับ
แต่
ชีวิตที่ เราต้องเรียนรู้อยู่เสมอเพราะว่ามันคือชีวิตของเราเรียนรู้ในทุกๆวันว่าแบบนี้มันดีนะแบบนี้ไม่ดีนะก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าแล้วก็เต็มที่ขอบคุณมากๆครับพี่ดาด้า โอเคยัง บอประตูน้ำ หันมาด้วยหันตรงนี้มาด้วยหันตรงนี้มาด้วย